อานิสงการจุดประทีปเป็นพุทธบูชาตอนพระอนุรุทธเถระอานิสงการจุดประทีปเป็นพุทธบูชานั้นมีมากมายมหาศาล เป็นบอ่อเกิดแห่งทิพะยะสมบัติมนุษย์สมบัติทำให้ได้สมบัติอย่างยิ่งคือนิพพานสมบัติเป็นการบูชาที่มนุษย์ทุกคนควรทำควรสั่งสมบุญพิเศษนี้ไว้จะได้มีชีวิตที่รุ่งเรืองดังประทีปที่รุ่งโร์สว่างสวยัย เมื่อไปเกิดในเทวโลกก็จะเป็นเทวดาที่มีทิพยจักษุที่พิเศษกว่าเทวดาทั้งหลายในชาติที่ได้ออกบวชเมื่อบำเพ็ญสมาธิย่อมบรรลุธรรมได้เร็วและเป็นเหตุให้ได้ตาทิพย์ดังเรื่องของพระอนุรุทธะเทระเจ้า ผู้ทรงอภิญญาเป็นผู้เลิศกว่าภิกษุทั้งหลายที่มีทิพยจักษุในการแห่งพระผู้มีพระภาคเจ้าพระนามว่าปทุมมุตระพระอนุรุธทธเถระได้เกิดเป็นกุดุมพีมีรับมากวันหนึ่งได้ไปฟังธรรมร่วมกับมหาชน ครั้งนั้นพระปทุมมุตระสัมมาสัมพุทธเจ้าเมื่อแสดงธรรมจบลงแล้วได้ทรงสถาปนาพระอาหารหันต์องค์หนึ่งไว้ในตำแหน่งมีจักูุทิพย์เลิศกว่าภิกษุทั้งหลายกุดุมพีได้เห็นแล้วก็มีจิตเลื่อมใสคิดว่าภิกษุนี้ มีคุณความดีมากจนพระผู้มีพระภาคเจ้าแต่งตั้งไว้ในตำแหน่งอันเลิศทางด้านทิพยจักษุแม้ตัวเราก็ควรจะได้เป็นผู้เลิศด้านทิพยจักษุในศาสนาของพระพุทธเจ้าพระองค์หนึ่งในอนาคตคิดอย่างนี้แล้ว จึงได้แหวกกลุ่มชนเข้าไปกราบทูลนิมนต์พระสัมมาสัมพุทธเจ้าพร้อมด้วยภิกษุสงฆ์นับแสนรูปเพื่อรับพัะตาหารที่บ้านของตนเขาได้ถวายมาหาทานอย่างนั้นติดต่อกันถึงเจ็ดวันในวันที่เจ็ดก็ได้ถวายผ้าอย่างดีพร้อมเครื่องเย็บ และเครื่องย้อมแด่พระปทุมมุตระพุทธเจ้าและเหล่าพิสูสง์สงสนรูปแล้วได้ตั้งความปรารถนาเฉพาะพระพักว่าข้าพระองค์กระทําสการะบูชาในครั้งนี้ไม่ได้ประสงค์ทิพยสมบัติหรือมนุษย์สมบัติอื่นใดเลย เจ็ดวันก่อนหน้านี้พระองค์ทรงตั้งภิกษุรูปหนึ่งไว้ในตำแหน่งผู้เลิศกว่าภิกษุทั้งหลายด้านทิพยจักษุขอให้ข้าพระองค์ได้ตำแหน่งผู้เลิศเช่นนั้นในพระศาสนาของพระพุทธเจ้าพระองค์หนึ่งในอนาคตการเถิดพระเจ้าข่า พร,ระปฐุมมุตระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงตรวจดูในอนาคตทรงเห็นว่าความปรารถนาของกุดุมพีจะสำเร็จแน่นอนจึงพยากรณ์ว่าในอนาคตอีกแสนกับจะมีพระพุทธเจ้าพระองค์หนึ่งทรงพระนามว่าโคดม ท่านจะได้เป็นผู้เลิศขวาภิกษุทั้งหลายด้านทิพยจักษุมีชื่อว่าอนุรุทธ,ธะการต่อมาเมื่อพระปฐุมมุตระสัมมาสัมพุทธเจ้าสเสด็จดับขันธปรินิพานแล้วมนุษย์และเทวดาช่วยกันสร้างพระเจดีย์ทองสูงถึงเจ็ดยชน เพื่อบรรจุพระอารมณสารีลิกธาเขาได้เกิดศรัทธาปรารถนาจะสั่งสมบุญกับพระเจดีทองนั้นบ้างจึงเข้าไปถามพระสงฆ์ว่าข้าแต่พระคุณเจ้าการทำบุญเพื่อให้เกิดผลเป็นทิพยจักษุนั้นจะต้องทำอย่างไรขอรับ ภิกษุสงฆ์ตอบว่าควรบูชาด้วยประทีปนะอุบาสกเมื่อทราบวิธีการแล้วจึงได้ทำประทีปใหญ่หนึ่งพันต้นนำไปตั้งไว้รอบๆเจดีย์ทองและมีดวงประทีปเล็กๆขั้นในระหว่างกลางประทีปดวงใหญ่ๆ จุดบูชาพระเจดีย์ทองนับรวมกับประทีปที่มหาชนนำมาบูชาก็เป็นประทีปหลายพันดวงได้มีแสงสว่างประดุษกลางวันเขาได้สั่งสมบุญอย่างอื่นอีกมากมายจนตลอดชีวิตเมื่อละโลกแล้วได้ไปบังเกิดในเทวโลก เสวยทิพยสมบัติเป็นเวลานานเป็นเทวดาที่มีรัศมีกายรุ่งเรืองสว่างควาเทวดาทั้งหลายได้เป็นเท้าสกกจอมเทพเสวยเทวราชสมบัติปกครองสวรรค์ชั้นดาวดึงถึงสามสิบครั้งเมื่อบุญลดหย่อนลง ได้มาเกิดเป็นพระเจ้าจักรพรรดิอีกถึง28ครั้งดวงพระเนตรมีประสิทธิภาพพิเศษสามารถมองเห็นได้ไกลถึงหนึ่งโยชน์ในสมัยของพระพุทธเจ้าพระนามว่ากัสปะเมื่อพระองค์เสด็จดับขันธปรินิพพานแล้วมหาชน ช่วยกันสร้างพระเจดีย์บรรจุพระบรมสารีริกธาตุสำเร็จแล้วทำการบูชาพระเจดีย์ด้วยการบรรจุถาดสำริดด้วยเนยใสทำไส้ไว้ตรงกลางจุดบูชาโดยรอบพระเจดีย์ท่านได้เกิดในตระกูลใหญ่มีทรัพย์มาก ปรารถนาจะบูชาให้ยิ่งใหญ่เป็นพิเศษจึงให้ทำถาดสําฤธิ์ใบใหญ่ควาทาท,ทั้งปวงบรรจุเนยใสยจนเต็มทำไส้พันไส้ไว้โดยรอบทำไส้ใหญ่ตรงกลางจุดให้สว่างโผลงขึ้นทูลถาดนั้นไว้บนศีรษะ เดินเวียนรอบพระเจดีย์เป็นพุทธบูชาชาติสุดท้ายได้เกิดเป็นโอรสพระเจ้าอาของพระสัมมาสัมพุทธเจ้ามีนามว่าอนุรุทธ,ธะได้ออกบวชเป็นพระภิสุเรียนกรรมฐานจับพระสารีบุตรเทระและไปปฏิบัติธรรมที่ป่าแห่งหนึ่ง เกิดไม่เข้าใจในพระพุทธพจน์บทหนึ่งพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงทราบจึงเสด็จไปแสดงธรรมให้ฟังจนท่านเกิดความเข้าใจทำความปรารถนาในใจของท่านให้เต็มเปี่ยมเมื่อพระบรมศาสดาเสด็จกลับแล้วท่านทำภาวนาต่อก็ได้บรรลุธรรม เป็นพระอระหันต์ทรงคุณวิเศษคือปฏิสัมพิทาสีและอภินญ,ญาหกได้รับแต่งตั้งจากพระสัมมาสัมพุทธเจ้าไว้ในตำแหน่งผู้เลิศก,กว่าภิกษุทั้งหลายในด้านผู้มีทิพยจักสุท่ามกลางพุทธบริษัทสีเมื่อพระสัมมาสัมพุทธเจ้า จะทรงดับขันธปรินิพานท่านได้เป็นผู้เดียวที่ใช้ทิพยจกักษุติดตามเห็นทุกขั้นตอนการเสด็จดับขันธปรินิพานและประกาศให้คณะสงฆ์ทราบเป็นระยะระยะเราจะเห็นได้ว่าการจุดประทีปเป็นพุทธบูชานั้น มีอานิสงส์ใหญ่ทำให้ได้ทิยพยะจักสุควรที่เราทั้งหลายจะได้ทำตามอย่างเช่นบัณฑิตทั้งหลายในการก่อนเพื่อบุญกุศลที่ยิ่งใหญ่จะได้ติดตามเราไปทุกภพทุกชาติตราบถึงที่สุดแห่งธรรม